เอาก่อนไปเลยข้าวนะครับมีข้าวด้วนกันมาทั้งฮิตหนึ่งเมื่อเรแต่เช้าเนี่ยถ้าจำกันได้นะครับกรณีที่ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่อำเภอกาญจนดิษฐ์ถูกยิงนะครับในห่วงของวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจำกันได้ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
ถูกลอบยิงนะครับที่คณะแมงนึ่งนะ
อืม
เข้าไปกับที่ศาลาหลังบ้านนะแล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ยเป็นผู้ใหญ่นุ่มวัยเพียงสามสิบต้นๆก็น้องยอม
อืม
แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ไฟแรงเรียกว่านะรับตำแหน่งเพียงแค่สามเดือนเองก็ถูกยิงเสียชีวิตแล้วนะครับล่าสุดเมื่อเรแต่เช้านี้เองหัวรุ้งนะครับปฏิบัติการฝ่าสร้างที่การดิษนะครับโดยตำรวจภูธรภาคแปดตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีตำรวจภูธรกาญจนดิษฐ์ชุดสืบสวนต่างๆเนี่ยระดมกำลังกันกว่าร้อยนายลงในพื้นที่อำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับ
ค่ะ อืม
ไปค้นเป้าไม้นะครับซึ่งเป็นเป้าไม้นี้เรียกว่าไล่จุดเลยนะครับเป็นบ้านของเรียกว่ามีไล่ล่างนะทางของผู้นำพื้นที่ได้ต่างๆนะครับแล้วก็ไปคนที่บริษัทเองนึงนะครับเนี่ยบริษัทจำปาดะซึ่งบริษัทเกี่ยวกับเรื่องของการขุดหินระเบิดหินนะครับนะก็จับกุม
ค่ะ อ๋อ
ผู้ที่ร่วมขบวนการ ในการ สั่งงานผู้ใหญ่บ้านในครั้งนี้ได้เรียกว่าทั้งเม็ดเลย
ค่ะ โอ
นะครับอ่ะ
้เห็น
ก็ถือว่าปิดคดียิงผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่อำเภอกาญจนดิษฐ์เมื่อเรเมื่อเรแต่เดียวนี้เองนะครับนี่ภาพสดๆร้อนๆขอบคุณน้องทีมข้าวที่ส่งข้าวกันมาให้ด้วยนะครับ
อืม เห็นอาวุธทึ่งนาคีคลาดจังนะน่าจำได้แค่บ้านคนใช่ไหม
อืม อ่ะ บางคนนะไม่ใช่กลางเร่งนะ
<laughs> เออ ค่ะ
อ่ะกับปิดฉากนะครับคดีผู้ใหญ่ที่กาญจนดิษฐ์ครับ
ค่ะ